ตัวนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธแบบ 5.3 นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเสียงดีเบสหนัก ลำโพงบลูทูธลำโพงจิ๋วแต่แจ๋วบอกเลยว่าเสียงดีเป็นลำโพงไวเลสถือว่าใช้ได้เลยกับราคา300กว่าบาทสำหรับใครที่อยากจะหาลำโพงบลูทูธนะครับไว้ฟังช่วงปีใหม่ แล้วก็ร้านที่ผมสั่งซื้อนะครับสั่งมาใน Shopee เขาไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆประมาณ300กว่าบาทนะครับรวมค่าส่งมีสีให้เลือก3สีนะครับสีเงินสีแดงแล้วก็สีดำนะครับแต่ผมสั่งมาเป็นสีดำนะครับ แต่เห็นขึ้นในชื่อร้านเนี่ยขึ้นต่างประเทศนะแต่ว่า ตรงข้อมูลก็คืออยู่ที่สมุทรปราการนะครับผมอยู่ที่ประมาณ3วัน อุปกรณ์ในกล่องนะครับผม ก็จะมีตัวลำโพงบลูทูธจิ๋วนะครับตัวนี้ผมมาเป็นสีดำนะครับจะมีสีเงินแล้วก็สีแดงนะครับ ตัวลำโพงนะครับดีไซน์ก็จะเป็นประมาณนี้ด้านล่างจะมีฐานแม่เหล็กนะครับผมแล้วก็มีแถมแผ่นแม่เหล็กมาแล้วก็ตัวสายชาร์จนะครับแผ่นลูกยางอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ติดกับตัวลำโพงนะครับเวลาเราไปตั้งวางในสิ่งของ นะครับตัวนี้มันเป็นงานภาษาอังกฤษแล้วก็น่าจะเป็นงาน TWS แต่เสียงคุณภาพก็ ถือว่าโอเคอยู่ เสียงก็โอเคอยู่นะทุกคนขึ้นอยู่กับ วัสดุที่เราติดด้วยนะครับผมถ้าเป็นพวกกล่องโฟมกล่อง ที่มันหนาๆหน่อยอ่ะมันจะเสียงดี
Yeah, I'm told you hate the month of May. Maybe I could keep you here someday.
แล้วก็ไม่ต้องพกพาไปไหนให้มันหนักเหมือนลำโพงบลูทูธขนาดใหญ่แค่พกตัวนี้ไว้แล้วก็มีอุปกรณ์กล่องอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เอาไปติดกับกล่องพวกนี้ก็จะมีเสียงที่ดังขึ้นแล้วก็เสียงเบสค่อนข้างประมาณหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราติดด้วย